โอ้ ดูมันพุ่งขึ้นกว่าก่อนไหม
ที่สวย พุ่งขึ้นเยอะ
พุ่งขึ้นเยอะนะ
ก็มาเข้าแต่ถึง3 เดือนยัง
แปลงนี้มันจะที่หลังเขาไหม
ทีหลัง
แปลงนี้น่าจะ ร่วม3 เดือนไหม
3 เดือน
ได้ไป2ชุดใบไหม
ได้จ้ะ2 ชุดใบ
อ๋อ
แต่งยอดแต่งแขนงแต่งกิ่งยังไม่เสร็จ
นี่ ต้นที่เงียบๆก็เริ่มออกกันนะ
เริ่มมี
คือใบเล็กมากอะแต่ก่อนมาดูเนี่ยกล้องก็มาเฮ้ยขวดที่คุ้นๆนะนี่
กดคุณ
อะไรนายๆอะไรเนี่ย
เปลี่ยนชื่อซะงงหมด
เปลี่ยนชื่อเขางงหมดเลย นี่ถ้าบูทดินจะขนาดไหนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวต้องบูทดีกว่า มีติดมาไหม มีติดรถมาไหมคะ
ยังเลยมัน
ทำไมไม่ติดมาด้วย
เดี๋ยวได้มาอีก
ลืม
เดี๋ยวจะมาวันฉีดไม่ได้นี่ต้องแช่ก่อน
ไปแพร่ก่อนนะ
โอ้โหนี่สไตล์ซานโฮเลยนะนี่ทรงเนี้ย
นี่ไง ต้นไหนดีก็ดีเลยไง
ต้นไหนคือต้องไปเช็คระบบรากต้นเดิมด้วย
ใช่
อย่างเมื่อกี้แปลงนู้นเราไปโยกไว้ต้นหนึ่ง
ใช่
อันนั้นคือต้นเขาโยกได้เลยอะ
พัง ต้นโยกได้รากก็เน่าไปแล้วแหละ
รากน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ น่าจะกุดหมดแล้ว
อย่างเงี้ย 2 ปี 2 เดือน
FC 2 ปี 2 เดือนนี่ต้องฝากให้ FC ภาคใต้ดู ทุเรียน 2 ปี
2 ปี 2 เดือน
2 เดือน
สูงไปอีกเท่าไหร่
อ๋อแต่ภาคใต้เขาชอบปลูกเม็ดไว้ก่อน
เตี้ยๆอ๋อเขามาติดตามาทาบ
แล้วก็ มาทาบ มันก็เลยช้าไง แต่ของเรานี่เอาซื้อต้นมาใส่เข้าไป
ซื้อต้นใหญ่เลย
ตายเป็นตาย
ซื้อต้นใหญ่เลยตายซ่อม
ตายเป็นตาย FC ซื้อต้นเป็นร้อย โอ้
นี่มาทางนี้
แต่ชุดใบเขาใกล้เคียงนะ
มาทางนี้จะสวยใกล้เคียงไหม
เพราะว่าเราไม่ได้มาเร่งเรื่องทำรอบใบอะไรพวกเนี้ย
ไม่ได้
เราก็ดูแลของเราไปเรื่อย
แปลงนี้ไม่ได้เร่งก็ส่วนมากก็10 วันมั่งครึ่งเดือนมั่ง
ยกเว้นปีที่เราจะเอาลูกนะเราค่อยมาแบบแต่งเล็มเพื่อให้มันออกใบทีเดียวพร้อมกัน
ใช่
โอ้โหแตกดีมากเลยอะ
แตกดีเพี้ยกินก็ดี
เพี้ยกินด้วยตามระเบียบเลย
เพี้ยกินดีแตกดี
เขากินเพี้ยนี่กินเฉพาะแปลงเราไหม
แปลงเพื่อนบ้านก็มี
FC นึกว่ากินเฉพาะแปลงเรา
แปลงเพื่อนบ้านก็กิน
เพื่อนบ้านก็ไม่เหลือนะ นึกว่าอาหารเรามันอร่อยแล้วมันกินอยู่แปลงเดียวไม่ใช่นะ
ไหนว่าเพี้ยไม่ค่อยกินนะ
<laughs> ตอนนี้ไม่รอฉีดอะไรไปฝนลงหายเกลี้ยง <laughs> โอ้2 ปีกว่านี่โตมากอะ
2 ปี 2 ปี 2 เดือน
เอ๊ะ เอาต้นนี้ก็ได้
ทำไมคะ
ให้กล้องเข้ามาดูโคนทุเรียน2 ปีดิ
อย่าไปดูทางปูน ไปดูทางนู้น
กล้องมาครั้งนี้ โอ้โห โคนอะ2 ปีอะ
12-3-3รู้สึกว่าจะ4 รอบแล้ว ตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย
ตั้งแต่รู้จักกันมามัน 3-4 เดือนนี่เล่นไป4 รอบแล้ว
4 รอบ 4 รอบแล้ว
ใส่ไม่ซ้ำจำไม่ได้
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย นี่ถ้ามีเวลาคง5 รอบ
ใช่รอเวลาอยู่ตอนนี้
โอ้โห นี่เร่งหน้าดูนะ
<laughs> เร่ง เดี๋ยวไม่ทัน หลัก3
อ๋อไปทันหลัก3
เดี๋ยวไม่ได้3 หลัก
โอ้โหดูดิ อ้วนมากเลยอ่ะ
อ้วนนะ
เนี่ย2 ปี 2 เดือน FC ไม่ใช่ซื้อต้นเท่าเข่ามาปลูกเหรอ
ไม่ใช่
ตอนซื้อต้นเท่าไหร่2 นิ้ว
ตอนซื้อ2 นิ้วประมาณ2 นิ้ว
2 ปี 2 เดือนเนาะมันเป็นเพราะพลังนี้หรือเปล่า
นี่อ่ะโต
อะไรเป็นแพนเนี่ย
อะไรแพ้นๆ
คู่นี้เปล่าเนี่ยโตเร็วโตเร็ว
<laughs>
ขายของหน่อย
มานอนเฝ้าต้นให้ด้วย
เอาเธอแพนมาเฝ้าต้นนะเกี่ยวไหมว่าเราแต่งกิ่งเร็วด้วย
เกี่ยวค่ะ เนี่ยนี้ยังไม่มีเวลาถ้าแต่งจะเร็วกว่านี้อีก
เดี๋ยวนะพี่บุ๋มยืนข้างนี้หน่อยให้ FC ให้กล้องแพนไปตรงต้นเนี่ยคือบอกว่าไอ้ เนี่ย2 ปี 2 เดือน
ใช่อันนี้ไม่มีเวลาแต่งกิ่งอีก
ไม่มีเวลาแต่งกิ่งคือเราแต่งไว้ตั้งแต่ตอนไหน
ตอนสัก
ปีได้ไหม
ไม่ถึงประมาณสัก4 เดือนที่แต่ง
ลงปลูกพอมันตั้งตัวได้ก็
ก็เริ่มแต่งมาเรื่อยแต่อันนี้ยังไม่มีเวลาแต่งความจริงกิ่งเนี่ยต้องคัดออกอีก
แต่งเลย หมายถึงพี่บุ๋มไม่มีรอบแต่งคือแต่งไปเรื่อยเหรอ
ใช่แต่งไปเรื่อย
ปีหนึ่งก็
แต่งปีนึงว่างตอนไหนมาแต่ง <laughs> บางทีเย็นๆมา2 ต้น 3 ต้นก็เอา
บอก FC ปิดตำราไปก่อนนะเรื่องแต่งกิ่งอะ เพราะว่านี่ไม่มีตำราดูอ้วนขนาดนี้ ไม่ <laughs> รู้ตามตำราจะได้อ้วนเหมือนเราเปล่า
ไม่รู้เขาก็น่าจะได้อ้วนกันอยู่นะ
เนาะ แล้วกิ่งก็กิ่งข้างออกก็สวยนะไม่ได้เล็กเกินไปนะ
เนี่ยจะเอาลูกได้ไหม
โอ้ยอันนี้แขวนเป็น10
<laughs> ลูกไอ้กิ่งใหญ่กว่าขั้วแล้วนะ
เอาลูกครึ่งโลก็พอแล้ว <laughs> เนี่ย อ้วนมาก2 ปีดูดิ
ไม่มีเวลาคัดกิ่ง
เนี่ย มองไปเหมือนกันหมดเลย
พอมองกิ่งโตไว
โตไว้อะกล้องเข้าตัวนี้อีกให้ดูต้นก็ได้โล่งๆ เนี่ย
เนี่ยที่โล่งๆเนี่ยพ่อเขาเดินมาเขาก็ตัด มีดมาตัดมั่งอะไรมั่ง
เหรอ นี่อาชีพอะไรไปได้เขียวปีเชียว
เนี่ย ใช่ไงก็ RI9
เหรอ
เทอร์โบพึ่ง
ทุกกี่วันอะ
ทุกครึ่งเดือนอย่างน้อย ถ้ายังมากก็10 วัน
แล้วมันเขียวเลยเหรอต้น
เขียว
FC นี่ขนาด ฉีดทางใบทุก15 วัน
ฉีดทางใบแล้วเขาก็พ่นต้นไปด้วย
อ๋อเขาเอาอาหารพ่นต้น
คือเปียกอาบหมดเลย
ไปทั้งต้น
อาบทั้งต้นทั้งกิ่ง
สมัยก่อนไม่เขียวอย่างนี้
ใช่
เราก็ไม่เคยเห็นเขียวขนาดนี้นะใช่อาหารนี่เขียวอะไรขนาดนี้
ก็ฉีดทุกรอบก็ต้องเขียวแหละ
เหรอ
ก็บอกลูกน้อง พ่นต้นไปด้วย
อ๋อ หรือว่าเราใส่คลอโรฟิลไปด้วยเขียวไปทั้งต้นทั้งใบนี่เขียวหมดเลย
ต้นทั้งใบ
ดีหรือไม่ดีเนี่ยยังงงๆอยู่เนี่ย
ดีสิคะ
ดีใช่ไหมเนี่ย มันเป็นรอยเหมือนแตกต้นขยายอ่ะ
เหมือนต้นขยายไว
FC มันเป็นรอยเหมือนต้นขยายอ่ะ
ลอยเหมือนงูเมื่อกี้เลยน้องนก <laughs> ตกใจ
เมื่อกี้งูสิงผ่านไปตัว FC
ตัวใหญ่เลยงูสิง
ตัวใหญ่เลย อันนี้คือเรามองไปเนี่ยก็ทรงใกล้เคียงกัน2 ปี 2 เดือนเนี่ยสูงประมาณ4 เมตรได้ละ
ได้ไหม4 เมตรได้3 เมตรครึ่ง4 เมตร
10เกือบ4 เมตรเอาแล้วกัน ในภาพรวมเนี่ยเรามองไปประมาณสัก 8-90% เลยนะ
ใช่
จะมีต้นที่ว่าซ่อมบ้างอะไรบ้างอยู่ ก็คือซานโฮโมเดลอย่างเดียวแล้วพี่บุ๋ม
ใช่ค่ะ
แปลงเล็กไม่เหมือนแปลงใหญ่นะ
แปลงเล็ก ไม่เหมือนแปลงใหญ่
แปลงใหญ่ยังมีแอบหยอด
แอบหยอด
824บ้าง
เหมือนเคยความเคยชิน
มันเคยตัว
มันเคยตัว
ถึงเวลาโรยเอาโรยไปเมื่อไหร่เนี่ย824
<laughs> เดี๋ยวเอา อะไรนะ10
12 62เดี๋ยวต้องสิงห์ใหญ่คือในโปรแกรมของซานโฮเราใช้12
ใช่
62 ตั้งแต่ทำดอก
ใช่
ขยายผลมาเลย นะแต่นี่แบบเคยไงทุกปีต้องโรย8 24
ทุกปีต้องโรยก่อนเดี๋ยว
ปีนะเดี๋ยวมาต้องติดตามแบงค์บุ๋มแต่ว่าแปลงเล็กเนี่ยคือสภาพสวยแล้ว ปีเอาลูกไหม
ไม่เอาค่ะ <laughs> ยังไม่เอา
2 ปี 2 เดือน
2 ปี 2 เดือน
แล้วอีกแปลงหนึ่งจะเอาไหม
อีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวค่อยดูกันค่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋
FC มีอีกแปลงนะ
ยวพี่กวินไปดูให้เอาได้ไหม
ยังไม่หมดเลยนี่เดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงหนึ่งว่าจะเอาลูกไหมนั้น3 ปีกว่า
ใช่ค่ะ 3 ปี
3 ปี 3 เดือน
3 ปีตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา3 ปี 3 เดือนจริงๆ <laughs> ทำไมรู้
ไปเดี๋ยวไปเอาลูกแปลง3 ปี 3 เดือนกันเดี๋ยวไปชมนะครับ FC แต่แปลงนี้คือตอนนี้เดินซันโฮหมดเลยเต็มระบบเรียบร้อย
เต็มระบบ
สวยปิ๊งไหม
สวย
เยี่ยม นี่ขนาดยังไม่ได้บูทดินนะ แต่ขนาดนี้ ถ้าบูทดินมันจะได้ความยาวด้วย ใบจะยาวมาก
จะแตก แล้วจะแตกเยอะ
แล้วแตกเยอะ
กว่านี้
โหนี่
เดี๋ยวเราบูทดีกว่า
แค่นี้ก็สะเทือนถึงดาวกระดึงแล้วนะ แต่ขนาดนี้นะ โอ้โหไม่ให้โตเร็วได้ไงพี่บุ๋ม
เนาะ
เนาะดูดิซันโฮโมเดลเนี่ย
ถ้าเก็บเพี้ยดีจะดีกว่านี้อีกเยอะ <laughs> เรื่องเพี้ย
โอ้โหเรื่องเพี้ยเนี่ยเป็น signature มันต้องมีกินบ้าง <laughs> พี่บุ๋มบอก
ไม่ใช่กินบ้างกินเยอะ
มันกินตลอดเลยนะ
กินตลอดไม่เคยทัน
มาทุกเดือนโดนกินทุกเดือน
ใบไม่น่าดีเนาะ
โอ้โห FC เอ้ยเอาใครทำทุเรียนแล้วมันโตช้าโตแบบไม่ทันใจยืนงงใบหลงใบเหลืองก็
แล้วเขาก็แตกดูนะเนี่ย
ซานโฮโมเดลได้ดูพี่บุ๋มดูพี่บุ๋มเป็นตัวอย่างโอ้โห
เขาก็แตกดูนะ
แตกอยู่แตกอยู่ ขนลุกอ่ะ เนี่ยขนลุกขนพอง มาอีกรอบนึงขนร่วงแน่ไอ้สิ <laughs> อุบายเยอะเกิน ปะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ